ปกติ
ปกติเราต้องเปิดสวิตช์ตัวนี้มันถึงจะดัง
รถคันนี้ถ้าเกิดว่าจะเปิดสัญญาณไซเรนเนี่ย เราจะต้องสตาร์ทเครื่องแล้วเปิดสวิตช์
รถคันนี้ต้องเปิด ตลอดเลยครับ ต้องเปิดสวิตช์ไฟมันถึงจะดัง
ครับ
เพราะวันนั้น
ที่ว่าเสียงไซเรนดังขึ้นมาเนี่ยมันเป็นมายังไงครับพี่
ตอนแรกรถก็จะจอดอยู่แบบนี้แหละทุกคืนเลย
อือฮึ
วันจะดังนะตี 4นะหมาเห่าหมาหอน ทั้ง ตี 4ถึงตี 5นะหมาหอนตอนแรกนึกว่าคนขโมยของ
อืม
แล้วตอนเช้าวันอาทิตย์ก็ประมาณ 10:03 น.ผมก็นั่งเล่นแบบนี้แหละตามปกติแล้วอยู่ดีก็ เสียงไฟเรนเนี่ยดังสนั่นทั้งร้านเลย
ครับ
วูบแรกที่คิดว่าเป็นรถพยาบาลวิ่งผ่านหน้าบ้านก็เลยไม่ได้สนใจเลย
อืม
มองไปมองเอามันรถตัวเองเนี่ยว่ะดังแรงมากๆเลยก็เลยเรียกลูกน้อง มาปิดสวิตช์ก็ตามคลิปที่ผมลงไว้นั่นแหละพี่ครับก็คือตามคลิปเลยไม่ได้ทำคอนเทนต์ใดทั้งสิ้นเรามีกล้องวงจรปิดในร้านให้ดูเลยว่าไม่ได้ทำคอนเทนต์นั่งอยู่แบบนี้ก็เลยเรียกลูกน้องมาปิดสวิตช์ไฟตามคลิปที่ลงเลยครับผม
ครับ อืม อืมครับอืม
ส่วนมากรถคันนี้จะเป็นรถเอาไว้ส่งศพผู้ยากไร้นะครับที่ไม่มีตังค์เรียกใช้หน่วยงานของเอกชนนะครับผมก็จะเป็นจิตอาสากับร่วมกับสว่างกู้ภัยบุรีรัมย์
อ๋อ ครับ ครับ
จุดรอหนึ่งก็คือจะสมทบเรื่อง เคลื่อนย้ายศพให้ฟรีนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้แหละ
อืม อืม รถคันนี้ผ่านมาเยอะครับ
นี่นะ อันนี้ ดังเลยฮะเนี่ย
อันนี้ดังเองนะ
ดังเองนะครับเนี่ย อันนี้คือ ดังเองเลย
ดูนะครับอันนี้ดังเอง
นะครับอันนี้ดังเองนะที่ทำข่าว นะครับดังเองเลย ครับ
ขนลุกเลย
นี่ครับ นะครับ อันนี้คือดังเองเลย
เออ
นี่ครับก็สัมภาษณ์อยู่นี่ <laughs> ดังขึ้นเองเลย นะครับสงสัยดวงวิญญาณคง อยากมาบอกสื่ออะไรเราสักอย่างนี่แหละครับก็
ครับ
ดวงวิญญาณคงจะบอกว่าไปผุดไปเกิดแล้วอย่างนี้นะครับ
ครับ
มาสอบแบบว่าเราทำความดีถึงเวลาจะไปผุดไปเกิดแล้วก็ ไปดีแบบนี้ประมาณนี้นะ
อ๋อครับพี่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ